ก็แบบว่าไม่ได้เล่นเกมนี้สนานเลย และแล้วผมก็คิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ เรายังไม่ได้รีวิว leader เลยนี่ โอเค งั้นในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว leader มาเริ่มกันที่ตัวแรกโซล่านี่คือแม่มดยุคใหม่ ยุคเหม็นน้ำมัน เรามาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้ากันเถอะ เพราะว่าน้ำมันมันเหม็น น้ำมันมันราคาแพงใช้ต่อไม่ไหวแล้ว สำหรับแม่มดพลังงานสะอาดเนี่ย จะปล่อยดาวตกแบบ auto เพิ่ม buff ให้กับ unit ธาตุไฟ เพิ่มโอกาส critical โอเค สักประมาณเลเวล 50 แล้วกันเฮ้ยน้อยไป อ่ะไปอีก อุ้ย เยอะไป อ่ะเลเวล 70 มาดูโซลาเซลล์ไปเลย แม่มดโซลาเซลล์จังหวะนี้ปล่อยไฟไป ปิ้วปิ้วปิ้วแล้วไหนว่าดาวตก อ๋อ สังเกตที่บนฟ้ามันจะมีดาวตกล่วงลงมาแบบ auto เว้ยจัดว่าดี ส่วนการตีแบบปกติก็คือแบบตีไฟไปนั่นแหละ โอเค Angel ไปปั๊บ น้ำกระเพื่อมไป พยายามแบบเน้นตัวกายภาพเว้ย โอเค ปั๊บ ปล่อยทุกตัวที่ปล่อยได้ ไอ้หลอดสีเขียวๆเนี่ย เหมือนว่ามันจะเป็นหลอด HP นะ แต่ว่าบางทีบางตัวเนี่ย มันก็จะเป็นหลอดเวลาเว้ย แล้วแต่ดูตามเอาสถานการณ์เอา ดิน ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ดิน เทพเจ้าแห่งการขุดเจาะ up ไปหนึ่งที ดินตัวนี้จะจ่าย damage แบบ splash damage 100%โอเคอะเลเวลประมาณ 70 เนี่ยแหละ ลุย มาดูซิว่าดินจะทำอะไร เป็นรถขุดเจาะ จิ้มแค่นี้เหรอ เอาจริงดิ ไม่เห็นจะมีอะไรหวือหวาเลย ดูแล้วมันก็ธรรมดา เดี๋ยวไปดู damage โดยรวมกัน กล่อง mimic เรียบร้อย คลิกมาได้โบนัสเงิน โอเค ยิงไปเรือเรือเรียบร้อย victory ผลประกอบการ อุ้ย อันดับ 10 เลยเหรอ แรงกว่าแม่มดเยอะเลย แม่มด damage แค่ 200,000 ดิน damage 700,000 อาจจะเพราะว่าดินเนี่ยเป็นสายกายภาพด้วยแหละ อัพมาถูกสายอะไรประมาณนี้เซโร่ตัวนี้จะ frost แบบ auto ทำให้ศัตรูโดน slow และก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 10%สำหรับ monster ตัวที่มันโดน slow ไปแล้วปึ๊บ สักประมาณเลเวล 70 โอเค ลุย มาดูซิว่าจะทำอะไรได้ปล่อย frost แบบ auto ถ้ามองไม่ผิดเหมือนว่ามันจะปล่อยแบบพลังน้ำแข็งอะสังเกตดีๆตามพื้นมันจะมีแบบ frost กระจายเว้ยน่ะเห็นปะไม่รู้ว่าทุกคนมองกันทันหรือเปล่า ต่อให้มองไม่ทันก็มองไม่ทันไปหยอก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 ลองปรับ slow ดูเป็น 0.5 วิบอกเลย เสียงผมจะเอื่อยแบบ Slow ดูนะ อะไรประมาณนี้ไม่น่าจะทำ damage เยอะนั่นไง150,000น้อยจริงดินทำ damage ไป900,000บ้าบอทอตัวนี้จะปล่อยสายฟ้าแบบ auto และก็จะโจมตีแบบชิ่งและก็จะ buff การชิ่ง2 buff ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะ buff ให้กับการโจมตีของป้อมสายฟ้าหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่า buff ให้นะบอกเลยโคตรเถื่อนเดี๋ยวค่อยไปดูผลประกอบการกัน แล้วทออยู่ตรงไหน ทอจ๋า มองหาทอไม่เจอนี่ไงหัวเหลืองๆแล้วก็โจมตีแบบสายฟ้าฟาดลงมาเว้ยไม่รู้ว่าเป็นการโจมตีของซุดหรือว่าของทอหรือว่าของป้อมสายฟ้าบอกเลยมองไม่ทันเหมือนกันปรับ slow 0.5 ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรบอกเลยว่าเจอบอสเจอแน่ๆมาเลยเจ้าบอสบอสก็หน้าตาแบบเดิมๆนั่นไงเป็นสลามกล้ามโตยังไงเรียบร้อยผลประกอบการทอจะทำ damage ไป600,000 wave เนี้ยป้อมสายฟ้าทำ damage ไป 1,500,000 ส่วน wave ที่แล้วทำ damage ไป 1,400,000 ซาร่าจะยิงธนูจำนวนมากแบบ auto damage 150% เป็นเวลา4วิแล้วก็จะตีเร็วขึ้น 100% แล้วก็จะทำให้พิษทุกชนิดสร้าง damage เร็วขึ้น 50% โอเคเลเวล 70 แล้วสังเกตที่ซาร่าอ๋อมันจะยิงธนูเนี่ยเห็นป่ะเร็วนะเนี่ยคนดูบอกแม่งก็เร็วอยู่แล้วป่ะ <laughs> แต่ว่าสังเกตดีๆมันจะเร็วเร็วเนี่ยอันนี้ตีปกตินะ เดี๋ยวรอมัน buff สิ buff เร็ว buff เร็ว buff อ่ะเนี่ย buff ตีเร็วอยู่เห็นหรือเปล่าแล้วก็มันจะทำให้พิษเนี่ยสร้าง damage เร็วขึ้น โอ้ยโอ้ยซาร่าโดนตีเรือบินแม่งยิง missile ใส่ซาร่าบ้าบอมันจะมีลูกธนูออก2มั้งนะน่าจะใช่คือผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันเป็น skill จาก talent หรือว่า skill จากตัวอื่นหรือว่า skill จากตัวมันเอง คือเกมนี้มันแบบ buff ข้ามไปข้ามมากันเยอะผมก็เลยแบบไม่ค่อยแน่ใจซาร่าทำ damage ไป700,000ไม่เยอะไอตัวเจาะทะลวงเนี่ยทำ damage เยอะกว่าเว้ย โทนี่ตัวนี้ก็ใช้อยู่แล้วข้ามปะคือมันจะตีแล้วก็ได้เงินออกคิงจะมีนักรบออกแล้วก็ mage จะสู้เพื่อพวกเราเป็นเวลา10วิโอเค ลุย ไหน เป็นสายอัญเชิญเหรอ ไหนวะ อัญเชิญไหมอะ เฮ้ ไหน ไหนมองไม่เห็นอะไรเลย ออกก่อน ตึบตึบตึบเดินมาแล้วก็ไหนวะออก ไหนละออก ออกอยู่ไหนไม่เห็นจะเจอออกบ้าบออะไรเลยอะดูใหม่ ไหนอะ mage ไหนละ warrior ทำ damage ไป 56,000โคตรน้อย หรือว่ามันจะต้องเจอศัตรูที่เป็น orc มันถึงจะช่วยผม ไม่รู้นะ เพราะเท่าที่ผมดูตอนนี้ก็คือมันก็แบบแค่ตีธรรมดา ใช่ใช่ใช่เอาเป็นว่าใครเข้าใจเกี่ยวกับ skill ตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมที Skeleton King จะ summon ทาสที่เป็นอมตะ2ตัวใส่เข้ามา แล้วลุยดูทาสนะ ทาสของ Skeleton King เนี่ยเรียกว่าคนรับใช้แล้วกันไม่ใช่สิเรียกว่าสัตว์รับใช้แล้วกันมันจะเป็นแบบหมาหรือเปล่าไม่แน่ใจหมาขาวๆตัวเล็กๆเนี่ยมันจะแบบออกมา2ตัวแล้วก็โจมตีศัตรูเป็นสาย summon นั่นเองน่าเห็นปะมีเขี้ยวด้วย Skeleton เนี่ยอาจจะทำ damage เยอะมั้งนะเพราะว่ามันเป็นสาย ไม่อะ damage 500,000แล้วก็เป็นประเภทน้ำแข็งด้วยตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบสายกายภาพ Mechanic ตัวนี้จะยิง missile เป็น splash damage เป็น damage แบบกระจาย 200% น่าจะแรงนะ Mechanic ตอนนี้ก็ยิง missile ไปรัวๆน่าจะดีอ้อดีบ้าอะไรล่ะอุ้ยป้อมผมแม่งโดนสกิดไปแล้ว wave 3248 ซึ่งตอนนี้เหมือนว่า Mechanic จะยิงไม่ทันนะเนี่ยเป็นตัวประเภทไฟ damage อาจจะไม่แรงเพราะว่าใส่ skill talent มาไม่ตรงสายนั่นไง Mechanic จ่าย damage ไป 160,000เบาจริงๆโทคิงตัวนี้เนี่ยมันจะสู้เพื่อพวกเรา summon speed 100% ผมเดาว่าไม่น่าจะเถื่อนน่าจะจ่าย damage เยอะมั้งนะแล้วนี่ผมเจออะไรวะเนี่ยปืนใหญ่อโยธยาหรือยังไง wave 3,249 ก็เคลียร์ผลประกอบการ130,000 up Archer มาตีมังกรดูมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะไปรัวๆไอ้มังกรแห่งบาปแกน่ะจะต้องตายซึ่งจังหวะนี้มังกรแห่งบาปไม่ตายแต่ว่าผมนั้นตายดินเนี่ยจะทำ damage ไป 31,000ส่วนเอ็ดเวิร์ดทำ damage ไป 420,000บ้านะด้วยพลังแห่ง item level 109 เท่ากันนะ item ในเกมนี้แม่งมีผลเยอะเลยอะจริงๆถ้าเกิดว่าใส่ของบวก damage ไป อาจจะไหวมั้งนะ อัปเกรดไป ตอนนี้ hammer ก็บวกไป 26 ลองตีมังกรใหม่ดูจะไหวไหมไอ้เจ้ามังกรชั่วร้ายแกน่ะจะต้องยอมซีโรราบให้ข้าซะซึ่งเลือดมันแทบจะไม่ลดเลยฮัลโหลบ้าบอเหลือเกินไม่น่าไหวอะของไม่พร้อมผลประกอบการนี่ไง item ช่วยเยอะจริงจากตอนแรกทำ damage ไปประมาณหลักหมื่นตอนนี้ทำ damage ไป 500,000ถ้าอยากจะชนะเนี่ยผมจะต้องแบบหาของมาใส่แล้วก็ ตีบวกเยอะๆเว้ยอย่างแองเจิลเป็นตัวประเภทไฟฟ้าผมก็จะต้องใส่ดาบที่บวก damage สายฟ้าน่าจะอย่างนั้นแล้วมาตีมังกรใหม่ลุยโอเค จะไหวหรือเปล่า ทรงนี้เหมือนเดิมไม่ไหวอีกแล้วหรือปล่อย Angel ไปรัวๆเดี๋ยวไปเทียบ damage ดูว่าพอใส่ดาบที่บวก damage สายฟ้ามาแล้วเนี่ย damage ที่ทำได้เนี่ยจะเยอะขึ้นหรือเปล่า จาก 400,000 นะส่วนรอบที่แล้ว 340,000ก็ทำ damage ได้เยอะขึ้นแหละไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันครบไปเลยสำหรับโทนี่เนี่ยมันจะทำให้ความจุคริสตัลเยอะขึ้น19แล้วก็ตอนที่ตีเนี่ยมันก็จะได้เงินส่วนอีกตัวหนึ่งเอ็ดเวิร์ดตัวนี้มันก็จะ summon ลูกน้อง4ตัวแล้วก็จะทำให้พลังโจมตีกายภาพบวก 10% บน field แน่นอนว่า wave นี้เจอบอสอย่างแน่นอนรอใช้เคียวปล่อยทหารปล่อยทุกหน่วยไปได้นะ Angel ของผมนั้นบอกเลย warp ไปตบศัตรูรัวๆกอบบินก็ warp ระเบิดไปยัดใส่หน้าศัตรูแล้วก็จะมีนักธนูตั้งป้อมยิงบอสมาแล้วปล่อยเคียวไปเรียบร้อย ผลประกอบการเอ็ดเวิร์ดทำ damage 400,000 โทนี่ damage 100,000 โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม